กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่าเจริญพร
ยังอีกบ่โค้งสุดท้ายนี่
เออก็บ่ได้ฝันดอกกะตัวเก่านั่นล่ะ
อืมบ่ฝัน
แต่ว่ามันมีแต่อายุเขามาเว้านำอายุคนฝันบ้านเลขที่คนฝันเฮียนเขานั่นล่ะ
จ้า ค่ะ อืม แต่ว่ามื้อนี้เราสิมาโค้งสุดท้ายนำเนาะแล้วก็เลขความฝันนำเนาะ
แม่น
ค่ะปู่อัน
เอ้ย
ที่ที่ปู่ฝันค่ะ
ใส่ไหใส่ไหซองเขาเห็นไหมไหซองแบบไม่ลิ้นทั้งโลกเด้
จ้า ค่ะ ค่ะ
ติดตีหูอีตัวไหซองงูดินแดงอ่ะ
ฮู้อยู่จ้า
หมู่หนึ่งมันไหลายเขาเขียนบ่มีบ่มีลายแต่ว่าเขียนซื่อ
จ้า
อาจจะเขาเอิ้นไหหมู่ใดมันแต่ว่าไหซองอันนี้เป็นดินแดง
ค่ะปู่
ไหนี่น้อยๆแต่ว่ามันพอใส่ของได้นี่แหม
อืม ค่ะ
ความฝันเนี่ยเขาเอาหอยใส่หั่นแต่ว่าหอยจักหน่วยบ่รู้แต่ว่าหัวให้เขาใส่
ค่ะ
ถวายเพิ่นแหม
จ้า พี่เพิ่นตัวใดล่ะจ้ะปู่
บ้านเลขที่เพิ่นอ่าสามเก้า
สามสิบเก้า
อืมครับ
อืม จ้า
แต่ว่าอายุคนฝันนี่บ่รู้ว่าเท่าใด
จ้า
อายุคนนั้นเราฝันเห็น
ที่เอาถวาย จ้า ที่เอามาถวายนี่แม่นบ่
แม่น
จ้า ค่ะ อ่า เอาแต่บ้านเลขที่ไปฝากพี่ตอนน้องก็ได้
เออเฮียนเขา เขาเฮียนหลังเก่าเฮียนอยู่ติดกันกับเพราะว่าเป็นญาติกันแล้วเฮียนแล้วก็ติดกันที่ก็ติดกันน่ะนะ
ค่ะปู่
ถามเขาเมื่อวานเนี่ยโทรถามเขาเมื่อวานเนี่ย
จ้า
ว่าเลขกันทายกเพิ่นไปอั่นแต่งแก้เด้อ
จ้า
บ้านแต่งแก้มาหั่นแต่งแก้นั่นงูเข้าบ้าน
จ้า
งูเข้าบ้านก็จะเป็นงูพวกงูสิงงูงูนี่ละ
อ๋อ ถ้าแม่นงูพวกงูนี่ต้องแต่งแก้แม่นบ่ปู่
ในตก แม่นแต่งแก้เพิ่นก็เลยมาบอกทายกทายกก็เลยไปแต่งแก้ให้
อืม จ้า
แล้วก็เลยไปถามอายุโอ้ยถามมันบ้านเลขที่
จ้า
บ้านเลขที่เนี่ยสามเก้านะ
เอ้า ตัวเดียวกันตัวปู่
ไอ้สามสามมันสามเก้าสามศูนย์โอ้ปิด
อืม
ถูฟัง
อืม เพิ่นไปแต่งแก้บัด
หามันมาเออหามันมาอีกนั่นเอง
จ้า อืมมันสิออกดุแท้เนาะสามศูนย์ศูนย์สามนี่เนาะ
จากแล้วบ่ฮู้คือกันเนี่ย
อืม ค่ะ คือฝากสามศูนย์กับสามเก้านี่คือบ้านเลขที่ที่ปู่ฝันเนาะเขาเอาหอยถวาย หอยใส่ไหถวาย
แม่น
ก็เลยเอาบ้านเลขที่มาฝากพี่ตอนน้องคือสามเก้าแต่ว่าเลขฝากสามศูนย์นี่คืองูเข้าบ้านเพิ่น
แม่น แม่น
ค่ะปู่จ้า
แต่ว่าเลขคำนวณนี่ก็มาให้เป็นตัวเก่าแล้วเด้อ
เลขคำนวณยังคงเก่าติปู่
ตัวเก่าก็สามสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์โอ้ยศูนย์นั่นแหละ
วิ่งบนล่างศูนย์คือเก่า
แมน
จ้าศูนย์เจ็ดกับศูนย์หกคือเก่าเป็นบ่
แมน แต่ว่ามาเอาตัวนี้นี่คือศูนย์ศูนย์หกเด้อ
ปู่ เน้นสุดๆคือศูนย์หก
อืมแต่ว่าอันศูนย์เจ็ดเนี่ยมันออกก็แล้วก็เลยบอกว่าห้ามก็เลยบอกว่าน้ำเพราะว่ามัน ยังไงก็บ่ฮู้
จ้า
เลยบ่ได้ไปใส่ เดี๋ยวมันออกแล้วเนาะออกเหล็กแล้วเนี่ยเนาะเป็นบางทีละ
อืมค่ะจ้า
เลยเน้นเอาตัวศูนย์หก
จ้าแต่ว่าปู่มีเลขสามตัวฝากติงวดนี้
เออสามตัว สามหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
สามหนึ่งหนึ่ง
เลขสามตัวเลขฝากสามหนึ่งหนึ่ง
แมนนี่เออเขียนไว้เยอะนี่บ่ได้ลงให้เบิ่ง เออเขียนไว้อยู่
เลข เลขสามหนึ่งหนึ่งเนาะปู่
แมนสามหนึ่งหนึ่งไปฝากเต็มที่
จ้า
แต่ว่านี่เห็นเนาะมันเป็นคำนวณไว้มันเป็นไอ้เคลื่อนที่เนาะถ้ามันมาตัวนี้อีกเนาะ
จ้าค่ะมันมาสามหนึ่งหนึ่งเลขสามตัวเป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งของเลขสามตัวเด้อ
อืมเป็นคนละสูตร
จ้าแต่ว่าเลขสองตัวกับสิฟันให้คือศูนย์หกตัวเดียวเนาะปู่
แมนตัวลงตัวเดียว
อืมซ้ำโค้งสุดท้ายก็ อ่ายังคงเดิมบ่ได้เปลี่ยนแปลงหยังเลข
แมน
จ้าแต่
อะไรกันบ่งามอะไรบ่งามเนี่ย ถ้ามันมาเด้อเลขบ่งามเหมือนสามหนึ่งหนึ่งสามนี่
อืมลองจับไปเบิ่ง
จับไปเบิ่ง
ค่ะ
มันจะไปจับหลายเพราะได้ เพราะได้ไปได้ทุนขึ้น
จ้าค่ะปู่ แต่ว่า
เลขกันเลขน้ำ
ค่ะมันก็เดาทางได้ยากล่ะปู่มันสัญจรเนาะทุกอย่างแล้วก็อยู่กับดวง
แม่นดอกทางอย่างที่ว่าล่ะ
จ้า ดวงไผดวงมันคือว่าล่ะซื้อหลายตัวบ่ถูกซ้ำซื้อตัวเดียวบ่ถูกซ้ำจังซั่นดวงเพิ่นดี
แม่น
เอาก็ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วเนาะปู่
แม่น
ค่ะฝากพี่ตอนน้องแล้วก็ลองเบิ่งคันหยิบยกได้ก็ลองหยิบจับเบิ่งไว้จักใบสองใบก็ได้ฉลากกินแบ่ง เนาะ
แม่น
ต่อย
มันก็ซื้อหน่อยได้หน่อยซื้อหลายได้หลาย
ค่ะปู่ จ้าเอาเอาจังใดฝากอ่าให้พร เอฟ ซี แฟนช่องเนี่ยจ้ะปู่
ขอให้พันให้ที่เด้อทุกผู้ทุกคน มีพระได้สมบูรณ์ผลผลความเจ็บจะได้ความไข้จะได้มี วันนี้ขอมีสุขในใจนำกันเด้อ คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเด้
สาธุสาธุนมัสการเจ้าค่ะ
อ
ค่ะเดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขของปู่ลึกลับโค้งสุดท้ายให้ฟังอีกเด้อพี่น้องจ้าอันนี้เป็นความฝันปู่เนาะที่ปู่เว้าไปตั้งแต่ตองวดแล้วแต่ว่าปู่เพิ่งไปถามบ้านเลขที่เขาที่ปู่ฝันว่าเพิ่นเอาไห จับบักหอยใส่ไหแล้วก็เอามาถวายปู่ อยู่เฮียนหลังนี้แหละค่ะบ้านเลขที่สามสิบเก้าสำหรับงูเข้าบ้านนี่บ้านเลขที่สามสิบเพราะว่างูเข้าบ้านนี่ปู่ว่าถือว่าอาจจะมาให้โชคเพิ่นก็เลยเอา มาฝากพี่ตอนน้องคือสามศูนย์หยิบจับไว้แน่แต่โค้งสุดท้ายปู่ก็ยังคงเดิมจ้ะโค้งสุดท้ายสูตรของปู่เด้อค่ะปู่ลึกลับบุรีรัมย์หนึ่งกันยาหกแปดวิ่งบนรางยังคงไปที่ศูนย์ ศูนย์เจ็ดกับศูนย์หกจัดไปที่ศูนย์หกฟันขาดเน้นๆสามหนึ่งหนึ่งนี่เป็นอีกสูตรสามตัวตรง ลองพิจารณาเบิ่งพี่น้องตัดเลนนำเด้อค่ะสาวบ้านนาได้บ่ได้ตัดให้หนึ่งหนึ่งก็ได้สามหนึ่งหนึ่งสามก็ได้จังซี่แม่จ้ะลองเบิ่งค่ะ เดี๋ยวใส่เบิ่งเปรียบเทียบกัน อันนี้คือว่าโค้งสุดท้ายของปู่แล้วล่ะจ้ะฝั่งนี้เป็นเลขความฝันจ้ากับเลขงูเข้าบ้านที่ปู่มาฝากพี่ตอนน้องฝั่งนี้เป็นเลขสูตรหวยคำนวณค่ะก็ถือว่าเลขปู่บ่หลายหางค่ะจะมีประมาณนี้ผู้ใดมีทุนก็จัดค่ะศูนย์หกหกศูนย์นี่ปู่เน้นตัวนี้ค่ะก็ลองเบิ่งพี่น้องค่ะเนาะค่ะคำความฝันปู่กันผู้ใดมากับบ้านเลขที่สามเก้า สามเก้ากับกับสามหกไปน้ำแน่จ้ะบ่แน่นอนหกกับเก้ามันมักตัวเดียวกันเด้ค่ะเก้ามันหันมันออกหกสามมันสิมาออกเก้าสามสามเก้านี่บ่นี่บ่แน่เนาะค่ะลูกกลมๆเป็นหมุนอยู่กองฉลากคุณงวดนี้สัญจรค่ะเดาทางได้ยากคือกันก็ขอให้สูตรไปปวบประจวบเหมาะกับอันเขาหมุนตุยรวยตุยอยู่จังหวัดตราดเด้อค่ะ เพราะว่าสัญจรไปที่ตราดตราดนี่ก็จะค่อนข้างไปทั้งภาคเหนือพุ่นบ่พี่น้องหรือว่าจังใดค่ะเอาคันชอบคันมักก็หยิบจับไว้ค่ะคันบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านได้จ้ะคลิปนี้ก็บ่เว้าหลายใหญ่ไปเฮงๆรวยๆปังๆสู่ผู้สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าคลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า